ฮัลโหลเจนมาร์ค
Hi.
Hai.
ปีเตอร์ นายพูดภาษาอังกฤษทำไมเนี่ย
ก็เราจะเตรียมพร้อมเข้ารับอาเซียนในปลายปีนี้แล้วไง
อ๋อ แล้วนายรู้ไหมว่าคนไทยได้ประโยชน์อะไรจากอาเซียน
ไม่รู้แล้วนายล่ะเจมส์รู้ไหม
รู้ดิ เดี๋ยวฉันกับมาร์คจะพูดให้ฟัง
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง หนึ่ง ป้องกันความขัดแย้งและสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างประเทศสมาชิก เพื่อช่วยส่งเสริมสันติภาพในภูมิภาค สอง ช่วยให้มีการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขั้นพื้นฐาน สาม ช่วยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆได้มากขึ้น สี่ ช่วยให้ไทยสามารถแก้ไขปัญหาและความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า ช่วยสร้างอำนาจต่อรองแก่ประเทศสมาชิกอาเซียนในเวทีโลกทางด้านเศรษฐกิจและการเมือง เราจะให้เจมส์อธิบายต่อ
หก ทำให้ตัวเลขการค้าขายสินค้าเพิ่มพูนสูงขึ้น และผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์ในการซื้อสินค้านำเข้าจากประเทศสมาชิกอาเซียนในราคาถูกลง เจ็ด ตลาดขนาดใหญ่ของอาเซียนมากกว่า หกร้อย ล้านคนจะเป็นโอกาสในการขยายการส่งออกสินค้าไทยมากขึ้น แปด ร่วมมือการปรับระเบียบและกฎเกณฑ์ของอาเซียนที่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันและขจัดมาตรการ ต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกในการ ซื้อสินค้าและลงทุนระหว่างประเทศ เก้า การรวมเป็นตลาดเดียวกันจะช่วยดึงดูดการลงทุนต่างๆของประเทศในสมาชิก รวมถึงประเทศไทยมากกว่า ซึ่งจะช่วยสร้างงานและรายได้แก่ประชาชน สิบ ช่วยกระตุ้นให้ภาคส่วนต่างๆของไทย อาทิภาคธุรกิจ เกษตรกร ท่องเที่ยวเริ่มปรับตัวเพื่อมือเศรษฐกิจโลกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็ว
ฉันได้รับความรู้เกี่ยวกับอาเซียนเยอะเลย งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนนะ
โชคดีนะ